พระคุณเจ้า กราบเรียนท่าน ประธานองค์กรร่วมจัดและท่านผู้เข้าร่วมการประชุมที่เคารพทุกท่านนะครับ เอ่อก่อนอื่นผมคงจะต้องประทานเวลากี่นาทีนะ คือเวลาค่อนข้างน้อยแล้วเรื่องมันใหญ่ผมก็จะไปอย่างรวดเร็วมากปกติผมเป็นคนพูดเร็วก็ได้ช้าก็ได้นะครับ ท่านกรุณาเช็คทีหลังแล้วผมจะอ้างแหล่งข้อมูล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดขณะนี้ จะต้องประทานโทษว่าพูดตรงๆนะครับพูดอย่างมีเป้าหมายคือต้องการชาวพุทธเราถือว่าเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานแต่ผมพูดเนี่ยพูดให้ตื่นและเต้นนะครับคือชาวพุทธต้องเต้นแล้วถ้าไม่เต้นก็หมด ปลุกให้ท่านตื่นแล้วขึ้นมาเต้นเพื่อทำงานของพระพุทธศาสนา ก่อนจะไปเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเราก็พูดกลางๆก่อนว่าทำไมคนจะต้องมีศาสนานะครับอันนี้เป็นประเด็นใหญ่มากซึ่งคนรุ่นใหม่ก็ถามเรื่อยบอกว่าเอ้ยพวกแก่แล้วแก่เลยอย่ามายุ่งเขามีความสุขอยู่แล้วศาสนาศาสนาอะไรไม่เอาทั้งนั้นศาสนาใหม่ของคนก็คือเนี่ยรอบๆเนี่ยบรรดาห้างทั้งหลายทั้งปวงนี่คือศาสนาใหม่ มันตั้งแต่เกิดมาก็อุ้มเข้าไปห้างไปรับเชื้อนะครับพวกแก่จะตายเข็นรถก็เข็นมันเข้าไปรับเชื้อด้วย สาร